ค่ะ
เอาเรามาที่เรื่องราวของ DJ Soda มาดีกว่านะครับมีข่าวที่แชร์ในโซเชียลมีเดียเยอะมาก
อืม ค่ะ
เธอขึ้นเครื่องนะฮะจากสายการบินดัง American Airlines ขออภัยนะครับ American Airlines นะครับแล้วถูกเชิญลงเนื่องจากว่าแต่งกายไม่เหมาะสมนะครับทางสายการบินเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีนโยบายชัดเจนนะอ้าวแต่เป็นยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตกันครับ เอาละครับอันนี้ถือเป็นกรณีครึกโครมนะครับในเรื่องที่ DJ Soda หรือว่าฮวังโซฮีนะครับดีเจสาวสุดเซ็กซี่ครับชาวเกาหลีใต้วัย 34 ปีนะครับมีการโพสต์แจ้งแฟนๆผู้ติดตามนะฮะเรื่องที่เธอถูกสายการบินชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับอย่าง American Airlines นะครับไล่ลงจากเครื่องเหตุเพราะว่าสวมกางเกงครับที่มีประโยคค่อนข้างโจ๋งครึ่มในภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยอักษร F นะฮะลงท้ายด้วย U เนี่ยนะครับ
อืม
ล่าสุดนะฮะ American Airlines นะครับซึ่งถือเป็นหนึ่งในสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก่อตั้งมาแล้วกว่า 96 ปี มีแถลงแจงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับออกมาและสำนักข่าว Daily Mail นะครับได้มาเผยแพร่ต่อโดยทางสายการบินนะครับยืนยันว่านี่คือนโยบายนะฮะของทาง American Airlines นะครับที่จะห้ามไม่ให้มีถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมบนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายซึ่ง กับเคสของมิสโซฮีหรือว่า DJ Soda เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกำหนดให้เธอรับทราบนะครับโดยหากยอมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่เป็นปัญหาเนี่ยก็อาจจะเดินทางต่อได้ซึ่งทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็ได้มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับจึงได้เดินทางต่อมายัง LA ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางแต่อย่างไรก็ตามคำชี้แจงของทางสายการบินค่อนข้างขัดกับเรื่องราวที่ DJ Soda โพสต์เล่าเอาไว้เมื่อ2วันก่อนนะครับ เธอบอกว่าถูกเชิญลงจากเครื่องบินแต่เธอมีประชุมด่วน จึงไม่อาจเปลี่ยนไฟล์และยอมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เป็นปัญหาเพื่อเดินทางต่อแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมฮะ เอ้าจึงต้องถอดกางเกงตัวปัญหาต่อหน้าผู้คนจากนั้นครับจึงได้รับอนุญาตให้กลับมาขึ้นเครื่องและเธอต้องสวมกางเกงตัวเดิมแบบกลับจากด้านในเป็นด้านนอกครับซึ่งหลังจากเธอยอมถอดกางเกงทางเจ้าหน้าที่ยังพูดแบบเชิงเหน็บแนมกับเธอด้วยนะครับว่าถ้ายอมถอดเร็วกว่านี้ก็คงไม่มีเรื่องแหละดังนั้นสำหรับ American Airlines เธอขอแบนสายการบินนี้นับจากนี้เป็นต้นไปครับ งานนี้มีทั้งชาวเน็ตนะฮะเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างนะครับกับการแต่งกายของ DJ Soda นะครับที่ทำให้เกิดปัญหาในครั้งนี้ขณะเดียวกันฮะหลายคนมองว่าข้อกำหนดเรื่องเสื้อผ้าที่เหมาะสมของผู้โดยสารของ American Airlines เนี่ยไม่ได้กำหนดเอาไว้นะฮะว่าห้ามอะไรอย่างตายตัวแต่มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเจ้าหน้าที่ของสายการบินเป็นกรณีกรณีไปนะครับเพราะบอกเพียงว่าให้แต่งกายอย่างเหมาะสมห้ามขึ้นเครื่องเท้าเปล่าหรือสวมเครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นเองครับ โอ้คำว่าวิจารณญาณรายบุคคลนี่เป็นเรื่องที่ยากนะ
มันยากและจริงๆกางเกงตัวนี้คือมันเป็นกางเกงสปอนเซอร์คือเธอก็รู้สึกว่ามีความจำเป็นต้องใส่เผื่อมีปาปารัสซี่มาเก็บภาพอะไรอย่างนี้ไงมันก็เป็นเรื่องของการดีลงานซึ่งเธอแบบว่าเอ้าก็กลายเป็นว่าต้องมากลับด้านกางเกงอะไรอย่างเนี้ย
<chuckles> ยากเลย อ๋อครับ อืมๆ เออ อืม นะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องให้เราคิดกันต่อไปว่ายังไงอย่างน้อยก็เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าจะขึ้นในที่ไหนจะไปที่ไหนก็ศึกษาเรื่องนโยบายกฎระเบียบเขาให้ดี
ค่ะ ใช่แล้วถ้าใส่เป็นภาษาไทยก็คงไม่มีปัญหานี้นะคะโซดา
<chuckles>